สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกคนวันนี้กับผมณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะมา นำวัตถุมงคลของเกจิ ดังทั่วฟ้าเมืองไทยมาให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับ เอ่อวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ วัตถุมงคลของหลวงพ่อลุ่งนะครับของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ครับก็หลักๆเลยผมก็จะจะไลฟ์สดมีดมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับของหลวงพ่อลุ่ง แล้วก็ของหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง แล้วก็ หลวงพ่อสุขวัดมาวัดปากของมะขามเท่านะครับ ครับซึ่งก็ สำหรับวันนี้ก็จะ มาไลฟ์สด มีดหมอของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลให้ทุกท่านได้ชม กันอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็ผมจะมาเอาใจคนที่ว่า ชอบของเก่าเนาะหรือว่าชอบความเก่าหรือว่ายังยังยังดูของเก่าไม่ขาดยังดูของเก่าไม่เป็นนะครับก็จะให้ชมเล่มนี้นะครับเล่มนี้จะมีความเก่าอยู่เป็นธรรมชาตินะครับเหมาะกับคนที่ เอ่ออยากจะศึกษาความเก่าไว้ก่อนเนาะครับการที่ เราจะเล่นวัตถุโบราณเนี่ยครับก็จะต้อง อดูความเก่าให้ได้ศึกษาความเก่าให้เป็นนะครับก็เล่มนี้นะครับ ทิ้งความเก่าไว้อย่างชัดเจนนะครับร่องรอยแห่งความเก่านะครับความเก่าความกุนะครับถึงยุคถึงหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับ ครับเล่มนี้ก็ที่ผมจะนำมาเสนอนี่ก็คือ มีด ของหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลโอ้ยติดติดขัดขัดขอโทษนะครับ ครับหลวงพ่อลุงของวัดหนองสีนวลนะครับ เราได้มาจากไหนเนาะก็ได้มาจากกองบินนะครับกองบินแถวข้างวัดนะครับเป็นของทหารเนาะ อดีตทหารเนี่ย ไม่ใช่อดีตเป็นทหารนั่นแหละแต่เขาไม่อยู่แล้วก็เหลือแต่ลูกลูกลูกหลานไปนะครับ ครับนี่ครับความเก่าครับชัดเจนมากเลยครับความเก่านะครับนี่ถ้าดูความเก่าไม่ได้ก็ดูความเก่าไม่เป็นนี่ก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับนี่ความเก่ามันเป็นอย่างนี้ ความเก่าธรรมชาตินะครับความเก่าที่ไม่ได้ทำให้เก่านะครับที่ไม่ได้มีฝีมือมนุษย์ทำให้เก่าเพื่อเลียนแบบ ครับความเก่าแบบนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับ ความเก่าจริงความเก่าเป็นธรรมชาติต้องดูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝักนอกก่อนนะดูฝักดูความเก่าครับความแตกร้าวของไม้เนาะความแยะความลั่นเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับเก่าเก็บมากๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ยิ่งชัดเจนนะครับคือความแยะแตกร้าวของมีดนะครับ ของฝักไม้นะครับ ทางดำนะครับผมบอกว่าถ้าเกิดว่า อ่า ถ้าอย่างนี้มันไม่เก่าก็ ก็จะดูยังไงนะครับไม่ใช่ว่า แบบเอาไม้เก่าๆจะแตกมาอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่นะใครทำครับถึงว่า ช่วงที่หลวงพ่อกำลังสร้าง มีดขึ้นมานะครับกับไม้เหล่านี้ครับ ก็ต้องทำใหม่ๆเขาก็ต้องขัดต้องถูต้องเช็ดอย่างเลื่อมเงาเลยก็สวยงามแล้วเขาถึงมาทำใช่ไหมครับ ทำไม้แตกๆราวๆงี้เขาก็คงไม่เอามาทำใช่ไหมครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ มีอายุร้อยกว่าปีนะครับก็ต้องแตกร้าวแยะลั่นแบบนี้แหละครับนี่นะด้วยความมีอายุเนาะถ้าใหม่ๆมาทำแบบนี้ไม้แบบนี้ ไม้แตกๆเขาคงไม่มาทำนะครับต้องอย่างสวยนะขัดถูอย่างดีนะครับนี่ได้ความ อยู่นานอายุเยอะของไม้เนาะความมีอายุความเก่าความแก่ก็เลยแตกลั่นแยะร้าวนี่ครับ เดี๋ยวผมจะดูภายในนะครับดูความยาวก่อนความยาวของมีดเนาะบางคนก็ชอบขนาดความยาว จะพกพาสะดวกไหมติดตัวไปไหนได้ไหมขึ้นรถติดรถติดเรือได้ไหมเนี่ยก็สิบนิ้วแหละครับ ความยาวจากปลายยันด้ามสิบนิ้วสิบนิ้วก็ไม่กว้างไม่ไม่ยาวมากนะครับคืบกว่าๆครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ ให้ดูความความภายในดูความเก่าของมีดนะ ความในก่อนโอ้ยัดไม่ค่อยสนิทเลยครับเพราะว่าสนิทกิน เพราะว่า เน้นเดิมๆนะครับได้มาไงก็ปล่อยอยู่อย่างนั้นนะครับจะให้ ทุกท่านเห็นความเก่านะครับความเก่าของ มีด ดูนะครับ ทำไงทำงี้เหรอจะดูชัดอะ โฟกัสนะครับ นะครับ เราจะบอกให้ก็ได้ครับมันเป็นมีดดำไม้ ฝักไม้นะครับ ใบทำด้วยเหล็กอย่างดีแล้วครับเหล็กอะไรนะเขาเรียกเหล็กอะไรนะ เหล็กอาถรรพ์เออเขาเรียกเหล็กอาถรรพ์นะครับใบมีดอย่างสวยงามและดำ สีมาเปลวเพลิงนะครับ ร่องเลือดสวยงามนะครับนี่ก็รอยเขาเรียกรอยรอยเล็บจิกอะความหงายความหงายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่งนะครับแต่ที่สำคัญในที่สวยงามและที่ชอบมากๆก็คือ มีดหลวงพ่อลุ่งเนี่ยครับมีกระตุดทางหลังนี่ครับเห็นไหมกระตุดถึงเก้าดอกนะกระตุดเงินกระตุดทองแดงทองเหลืองอย่างเงี้ยนะสลับกันไป ดอกแรกเนี่ยเป็นเงินนะสวยงามมากนะครับ ได้มีดไปแล้วก็ได้กระตุดเลยนะครับนี่คือหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ หลวงพ่อลุ่งนี่ก็ พี่น้องชาวหนองสีนวลเนี่ยก็ น้องใหญ่นะครับไอ หลวงพ่อลุ่งคนหนองสีนวลนี่ก็ ทางรักเคารพนับถือศรัทธาท่านเป็นอย่างมากเลยครับเพราะที่อ๋อไม่เอ่ยไม่ว่าจะหนองสีนวลนะครับทั่วไปนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่จะหนองสีนวลเนาะ ครับ ท่านเป็น เกจิที่หลวงพ่อเดิมรักและนับถือท่านมากของหนึ่งนะครับ เรื่อง วัตถุมงคลของท่านกับของหลวงพ่อเดิมก็เทียบกันได้เลยครับ ท่าน เป็นเกจิที่มีวาจาสิทธิ์เนาะท่านบอกว่าท่าน เสกเข้าศีลทุกวันเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านจะด่าใครแช่งใครก็จะเป็นไปตามนั้นท่านก็จะไม่ด่าใครไม่แช่งใครนะครับแต่ว่าท่านให้พรนะ ครับถึงยุคถึงหลวงพ่อเนาะ ให้ดูความเก่าครับความเก่า ใช้ดูความเก่าจะจะไม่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 เน้นบรรยาย <laughs> บรรยายไปแล้วก็ อ่าเพราะว่าไม่มีวาทศิลป์ในคำพูดไม่มี เออ ไม่มีหลักการในการบรรยายเลยผมนี่ไม่มีพรสวรรค์เนาะอ่ะให้ดูกันแล้วกัน สำหรับคนที่ดูเป็นไม่ต้องการคำบรรยายจะไขแล้วครับแค่เขาดูมีดเขาก็รู้แล้วว่าเก่า จริงไหมถึงหลวงพ่อไหมถึงยุคไหมใช่ไหมครับ อ่าบางคนก็ชอบแบบไป อยากจะให้แหลมกว่านี้ อ๋อ มันก็ ทำไงได้นะครับก็ธรรมชาติเขามาไงก็ต้องปล่อยไปยังไงนะครับถ้าถ้าเกิดว่าผมไปฝนไปถู ให้แหลม มันก็เสียความเป็นธรรมชาติเลยครับธรรมชาติแล้วก็มีดนี้ จะต้อง อ่า รักษาความเก่าไว้เนาะ ให้คนดูก็ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเออเก่าจริงทันหลวงพ่อจริงยังไงถ้าเราไป ไปเช็ดไปถูไปทำความสะอาดแล้วหลักฐานความเก่าก็จะทำให้ดูยากจะทำให้ยากกับการตัดสินใจกันอีกนะ อันนั้นเมื่อท่านบูชาไปเป็นของท่านแล้วท่านจะทำให้แหลมแบบไหนท่านก็ทำไป แต่ว่าถ้าไปทำแหลมแล้วท่านต้องเก็บไว้เองนะแต่ปล่อยบูชาต่อไปก็ยากเลยนะเพราะว่าไปทำเสีย เอกลักษณ์เขา ครับความเก่าเนาะ สวยงามครับ สวยงามเข้มขลังให้ดู ครับ แต่วันนี้ผมก็ นะครับสีมาเปลวเพลิงนะครับ สวยงามครับของเก่าก็เป็นไอ้เจ้าของเดิมก็เป็นทหารนะครับอยู่ที่ กองบินนะ อยู่ข้างๆวัดหนองตีนวลนะครับ สวยงามมากครับสำหรับ ใครมีใบประกอบของแล้วก็ศรัทธานะครับอธิษฐานเอาตามที่ท่านปรารถนานะครับได้สมกับปรารถนาทุกประการครับทำให้ชีวิต เจริญรุ่งเรืองนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับทำมาหากินขึ้นค้าขายดี นะ ป้องกันพวก สิ่งลี้ลับไม่เห็นตัวพวกผีปีศาจ ได้หมดนะครับ นะฮะ กำจัด ของไม่ดีนี่ชั่วร้ายที่จะเข้ามาหาเรานะครับลมเพลลมพัดนะครับ ก็ไม่กำกลายเราเลยแหละครับ ครับ สำหรับนี้ก็ มีของของพระลุงวัดหนองสีนวลนะครับ อ่าครับ สวัสดีครับ นี่ก็เช่นเดียวกันครับนี่ก็ของหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลเหมือนกันครับเล่มนี้ผมจะไลฟ์บ่อยนะผมชอบส่วนตัวเลยครับนี่ นี่ เปิดมาก็เห็นกระตุดทันทีนะแม่กระตุดอย่างสวยงามนะโอ้โหกระตุดในประณีตมากเลยเล่มนี้นะครับนี่ เชิงช่างเป็นไม้กึ่งมั้งนี่ ครับ <laughs> สวยงามเข้มขังเลยนะครับนี่โอ้หลวงพ่อลุงวัดหนองอันนี้ลำเล่มนี้เล็กนิดเดียว นี่ พกพาไปจะมองไม่เห็นนะแต่ทัดรัดเลยนี่ พกพา รถลงเรือ ติดรถติดกระเป๋านะครับสำหรับมีดของหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลเรา เก่าเก็บเข้มขัง ก็ใกล้ๆเคียงกันกับเล่มแรกเนี่ยครับนี่ของหลวงพ่อลุงนะครับส่วนใหญ่จะมีกระตุดเนาะ เวลานี้เวลา เอ่อ เวลานี้ก็เกือบจะเที่ยงเนาะอ่ะ นี่ครับอันนี้ของหลวงพ่อเดิมของหลวงพ่อเดิมของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ เก็บเก่าเข้มขังแน่นอนนะครับแน่นอนก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับทำด้วยเขาเก้งเขาเก้งนะครับไม่ใช่งาช้าง <laughs> เขาเก้ง นะครับนี่แตก นิดๆหน่อยๆไม่ได้แตกเหมือนงานะดูดูงาดูเขาดูง่ายจะตายไปครับ บางคนบอกต้องเอาไว้เผาไฟเผาทำไมล่ะเอองา ดูเป็นงาก็จะแตกลายงาไปแล้วเออไปเผาทำไม คือลายงาคำว่างางาจะไม่มีรอยรอยเป็นแตก เก่าแค่ไหนยังไงก็จะไม่เป็นเป็นรูเป็นพุนๆแบบกระดูกกระดูกจะเป็นรูจุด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 อย่างเงี้ย งาจะไม่เป็นนะครับ ดูง่ายครับแยกงากับกระดูกถ้าแยกงากับเขาเนี่ยอันนี้เขาเก้งนะครับไม่ใช่งานะครับเขาเก้งเขาเก้งสวยงามนะครับ เขาทองเหลือง ไม้ทำด้วยฝัก ฝักทำด้วยไม้ไม่ใช่ไม้ทำด้วยฝักฝักจะทำด้วยไม้ รัดด้วยหวายนะครับดูสิครับหวายแทบจะละลายเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับความเก่าความ มีอายุนะครับนี่เห็นไหม สวยมีของประเดิมเรื่องนี้นี่ก็เล็กๆอยู่นะครับนะครับ อยู่กลางช่องสอนนั่นครับ เรื่องสวยงามนะครับเรื่องสรรพคุณเรื่องบารมีของหลวงพ่อเดิมเนาะ ก็ทุกท่านก็ คนที่รักและชอบศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมของหลวงพ่อลุ่งนี่ทุกคนก็รู้จัก นะเรื่องพุทธคุณอยู่นะครับก็ไม่ต้องบรรยายนะครับก็ขอให้ดูแค่ แค่ให้ดูความเก่า นะครับแค่ผมนำเสนอความเก่าให้ชัดเจน ถ้ามีความเก่าชัดเจนทุกท่านก็ตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ เนาะแล้วก็ว่า ถึงยุคถึงหลวงพ่อไหมตัดสินใจได้ทันทีนะครับเพราะว่าความเก่านะครับ แต่ว่าของไม่แท้ของไม่ถึงหลวงพ่อ จะเอามาออกมาไล่ออกโชว์นี่เห็นทั่วทั่วประเทศนะครับไม่ได้เห็นเฉพาะ คนสองคนนะต้องเอาของแท้มานะครับว่าแต่ว่าคุณตัดสินใจได้ไหมคุณดูชัดไหม อยู่ที่คุณนะครับไม่ได้อยู่ที่ผมผมก็ฟังผมแท้แหละนะครับ ครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมก็ขอฝากทุกท่านไว้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ เนาะก็ ทักมานะครับทักมา แลกเปลี่ยนความคิด หรือว่าความเห็นเนาะ สำหรับว่าท่านรู้ผมไม่รู้ท่าน รู้ผมไม่รู้นะครับอย่างเช่น เมื่อ สองวันนี้ก็มีท่านหนึ่งที่ โทรมาคุยกันในจากกรุงเทพนะท่านก็สนใจนะท่านก็เลยอยากจะถามเล่มนั้นเล่มนี้เราก็เล่มไหนนะครับเล่มที่คุณโทรมานั้นเล่มนั้นเล่มนี้ก็เลยหากันไม่เจอเพราะอะไร เพราะผมไม่ได้ใส่ อี พี ไว้เออเข้าท่าเหมือนกันท่านแนะนำมานะครับว่า อี พี ก็คือ เออเหมือนเหมือนเหมือนนัมเบอร์นะนะเออเบอร์นั้นเบอร์นี้เราจะกดหากันปั๊บเจอเลยครับอ๋อเบอร์เล่มนั้นเล่มนี้นะ นี่ก็ถามกันอยู่แล้วเล่มนั้นน่ะก็เล่มไหนล่ะก็เล่มนั้นละเล่มไหนเนาะเหมือนกันละก็เราไม่มีเบอร์ไม่มีบอกนะ อันนี้เราใส่ อี พี ไปแล้วครับก็ จะ คุณชอบเล่มไหนด้ามไหนก็อ๋อบอก อี พี นั่นนะครับแล้วก็กดดูปั๊บก็จะเห็นอ๋ออ๋อ อี พี นี้เล่มนี้ใช่ไหมครับเออเราก็คุยกันได้ถูกเรื่องถูกเล่มเนาะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่แนะนำมา แนะนำมาทางที่ดีครับนี่แหละเป็นการที่ว่า แลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะเสนอ ความคิด เสนอแนวทางเนาะบางครั้งก็เรื่องง่ายๆก็ทำให้ มองข้ามเนาะก็ต้องขอบคุณกันนะครับผมก็ลืมถามเบอร์โทรท่านไว้ซะก็ขอบคุณนะครับถ้าท่านชมคลิปนี้บอกขอบคุณท่านมากๆนะครับครับสำหรับวันนี้ถ้าใครมีข้อคิดแนวคิดดีๆก็แนะนำกันมาได้นะครับแล้วก็ คุยกันถามกันเป็น เหมือนกับเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นมิตรเป็นสภาพต่อกันนะครับเพราะเราชอบ ไปในทางแนวทางเดียวกันนะครับคุยกันได้นะครับคุยกันได้ทั้งวันเนาะ อ่าดราม่าเอไม่มีดราม่านะครับเราก็คุยกันดีๆทำแบบเอยคุยกันในฐานะความเข้าใจกันนะครับเรื่องเรื่องมีด คุณแปลมาจากไหนได้มายังไงยากง่ายยังไงก็ผมก็จะแนะนำให้ได้จะ บอกให้นะครับ บางคนบางท่านก็เห็นหลายมีหลายเล่มหลายมีมากหลายก็จะหาว่าปลอมอีกอย่างนี้แต่จริงๆก็มีหลวงพ่อเดิมก็มีจำนวนมากอยู่นะครับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อสุข ก็ยังมีหลากหลายอยู่นะครับแต่เราต้องรู้ที่รู้แหล่งต้องรู้วิธีการนะค้นหานะครับของแท้นะ ของแท้ก็มีนะถ้าของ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 ไม่แท้ยิ่งเยอะกว่าของแท้เลยครับเราต้องดูให้เป็นดูให้ได้ตาให้ถึงนะครับ ถามว่าผมเคยเจ็บไหมเจ็บนะครับแต่ก็เจ็บ มันก็ต้องมีนะครับ ทุกคนก็ต้องพลาดบ้างแหละครับ แล้วใครไม่พลาดก็คือคนที่ไม่เคยทำคนที่เคยทำก็ต้องมีพลาดนะครับ ก็ต้องศึกษาไว้เป็นบทเรียน ครับทุกท่านก็นะครับ ท่านที่พูดสนใจนี่ก็เหมือนกันนะครับ ท่านต้องพิจารณาให้ดีตรึกตรองให้นานๆนะครับ อย่าเห็นแต่ว่าอยากได้แล้วก็เกิดศรัทธาแหละครับ แล้วเราจะไปเดือดร้อนนะ ต้องคิดให้ดีพิจารณาได้ ดูให้ได้ดูให้ขาดดูให้เป็นหรือถ้ายังไม่แน่ใจก็ถ้าเรามีคนที่ดูเป็นหรือว่า อ่าอยู่ไม่ไกลกันเกินไปก็ลอง นำภาพนี้ไปให้เขาชมช่วยตัดสินใจเนาะแล้วก็ความมั่นใจก็จะเกิดขึ้นนะตัดสินใจคนเดียวก็ลำบากหน่อยละ แต่ถ้ามั่นใจจริงๆก็ทำได้นะครับคุณท่านก็ดูกับเพจที่ ที่ที่สามารถตรวจสอบได้แล้วก็จริงใจแล้วก็ ชมเข้าไปนานๆสักหน่อยนึงว่าเขามีผลงานอะไรไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยไม่ใช่เห็นปั๊บมีดสวย ถูกใจ อยากได้กลัวจะผิดหวังเอานะครับก็นี่ครับจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งก็ เอ่อ มีดสวย สภาพดี มีอายุถึงหลวงพ่อแต่ราคาถูกมันก็คงไม่มีแล้วครับมันก็ยากมากเลยครับจะมาราคาอยากได้ของดีราคาสี่ห้าพันสามพันมันคงไม่มีนะครับเพราะว่า อ่ามีแต่ละเล่มที่เขาจะไปได้มานี่เขาต้อง อ่ามีระบบ มีระบบการติดตามเนาะการตามหาตามค้นหาอย่างเช่นมีดเล่มนี้ อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะเราก็ต้องไปใช่ไหมการเดินทางมันก็สูง นะ เดินทางไปแล้วมันไม่ใช่จะสมหวังนะไม่ใช่ว่าไปถึงปั๊บแล้วก็จะ ไปดูที่เขามีอยู่เนี่ยจะเป็นของ จริงหรือเปล่าแท้หรือเปล่าบางทีไปถึงก็ไม่ใช่ของแท้อีกถ้าไม่ใช่ของแท้ไปสวนเขาว่าของปลอมมันปัญหาก็จะเกิดขึ้นอีก เนาะยากนะหลายอย่างนะ ตามไปถึงถึงจังหวัดนั้นปั๊บเอ้าคนนี้ไม่อยู่แล้วย้ายไปอีกจังหวัดโอ้ตามไปค่ารถค่าน้ำมันโอ้ลำบากเหมือนกันนะมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ครับดังนั้น อาจจะมีราคา อาจจะสูงบ้างเล็กต่ำบ้างก็ ต้องเข้าใจกันนะครับเพราะว่ามีดหลวงพ่อไม่ได้หาง่ายๆนะครับของดีไม่ได้หาง่ายๆครับว่านั่งอยู่เฉยๆมีใครมาให้โอ้เล่มอะไรก็ขายได้อย่างนั้นนะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังและก็รับฟังเหตุผลนะครับ สำหรับวันนี้ผมณรงค์ศักดิ์สุขแจ่มสวัสดีครับ